แพงน่าดูเลย
จริงมาก
คืออะไรครับ
แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
สลัดมันฝรั่งปะ ใช่ปะ
ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ แต่อร่อยมาก
สตู
ร้านนี้อยู่ที่ไหน
ไม่มีบอก
ไม่ได้บอก หน้าแถวทองหล่อปะ
เราก็ดูสิ
น้ำตก
น้ำสีสวยมาก
อืม อร่อย
เฟรมว่าทั้งหมดปลาดิบ
ข้าวคลุกกะปิเหรอพี่
อย่างนี้เฟรมน่าอร่อยมากเลย
พรุ่งนี้เช้าค่อยวิ่งเอาเนาะ
อืมใช่
ไม่รู้แซ่บไหมเนี่ย
อะไรนะ
พรุ่งนี้เช้าค่อยวิ่งเอา เดินแคร์
เอาใครนั่งหลังโต๊ะ
เฟรมไง
เฟรมมา
เอาเพลงไหนเอา
เซ็ตแท้ ระวังระวังนะ
ไม่บอกมีจาน
เอาพูดอะไรเขาพูดบอกว่า
ทำไม ผมเครียดแล้ว
เครียด
เครียด
เฟรมเครียดแล้ว
โกรธเหรอ
ช้อนก็มี
ใช่ฉันก็จะหยิบมา
เขาทำเขาต้มจนผักแบบเละแล้วอร่อยมาก
เฮ้ยผัก
เคี้ยวง่าย
อืมใช่ดี
อร่อยอ่ะ
น้ำสลัดอยู่ไหนพี่
อือหือ
อืม
ครับ
สตูอร่อยมาก
น้ำสลัด
เนาะ
อืม
โอ้เจอแล้ว
แบบเนื้อเปื่อยแบบ
เต๋าสลัดเหรอ
น้ำสลัดอยู่ไหน
พระชาเพิ่งตักสลัดมาอยู่นู่นน่ะมันไม่มีที่วาง
เรื่องนี้ตลกมากเลยอ่ะ
พี่ข้าจะสลัดพี่เหรอ
ใช่ครับ
ผมกินด้วยกัน
ไม่ประเด็นคือมันไม่มีที่วาง
อ๋อ งั้นให้พี่เพลถือเอา
เอาแถวถือ
ถือไว้ที่ผมจะกิน
ถือไว้เด้อ
เห็ดแบบได้เลย
ทำหน้าแบบ
น่าแพรวาอยู่นะ กินเยอะเลยแพรวา โซนนู้นอันตรายมาก
อืม
อร่อยมาก
เดี๋ยวเจอกันโซนนู้นเดี๋ยวเจอกัน
โซนระเบิดขาระเบิดพุงอ่ะ
ขยายเสื้อ
ก็วันเดียวไม่เป็นไรหรอก
ตอนเที่ยงไม่เป็นไรหรอก
อืม
ตอนเย็นอย่าลืมวิ่งอ่ะ
นี่เป็นข้าวเช้าของเราด้วยซ้ำ จะบอก
ข้าวเช้ากับกลางวันรวมกัน
เออ double ได้วันนะ ที่
ให้กำลังใจตัวเองสุดๆ
โอ้จริง กินเถอะกินเถอะอร่อยจริงอร่อยมาก
น่าปะกินอันนี้ดีกว่า
อันนี้กุ้งดิบ
พี่ว่าเนี่ยสลัดมันฝรั่ง
ใช่ไหม
สลัดไข่อะไรอย่างเงี้ย ปะ
ครับ
พี่ครับ กินยังไง กินถูกวิธีไหมเนี่ย ทิชชู่เลย เยี่ยม
อร่อยมาก
แล้วก็
สามารถกินอย่างนี้ได้100 อันอ่ะ กินไปเรื่อยๆนึกออกปะ
เลิศ
อันนี้อะไรเอ่ย
100 อันเลย
มันคืออะไรอ่ะพี่
ทูน่า
อันนี้เป็นสลัดไข่ไข่ต้ม
อันนี้คือข้าวกลางวันกับข้าวเย็นเหมารวมกันใช่ไหม
มากมากเช้ากับกลางวันรวมกัน
ไม่ให้เราทำยาวไปถึงเย็น
นั่งยาวเย็นโอ้โห อันนี้ผสมกันได้ปะ
ลองดู
ได้
ดีใจจังที่เมื่อวานไม่ได้ออก พอมารู้อย่างนี้แล้ว แค่ว่าเอ๋ย อาจจะเป็นโชคดีของแกก็ได้ที่น้ำหนักไม่ต้องขึ้น
อันนี้อะไรอ่ะ
อร่อยอร่อยมาก
แต่ว่าพี่กรณ์จะยอมน้ำหนักขึ้นแทนแพรวา
อืม
ถ้าเราไปกินร้านเขาเขาจะจำเราได้ปะ
ไม่เขาลดให้หรอ
คงแพงน่าดูเลยเนาะ
ไปกับแม่
อืม
แม่จ่าย
เอ้าทำงานหาเงินเองได้แล้วต้องจ่ายให้แม่ดิ
ความคิดนั้นไม่ค่อยอยู่ในหัวเท่าไหร่
ไม่มีคำนี้ในพจนานุกรมใช่ไหม
ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
เลี้ยงอยู่เนี่ยไปเลี้ยงข้าวมันไก่แม่
บุ
ข้าวมันไก่
ยข้าวมันไก่ บุย
แม่งอ่ะ
อะไร
เมื่อคืนเป็นไงบ้างเราสองคน
น่ากินอ่ะ
นั่นน่ะ
หนาวไหม
มือไม้อ่อนเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะอยากรู้
ฮึม ฮึม
กระเทียมใช่ป่ะ
อ่ะมันเงียบไปอ่ะ
ใช่ I'm sorry
กูตอบไม่ได้
น่ากินอ่ะ
พี่อยากมีรักยิ้มเหรอ นักยิ้ม
เนี่ย
อยากมีนักยิ้ม
เนี่ยคือ